เรียบร้อยแล้วครับ
วินเนอร์ วินเนอร์ เร็วๆรออยู่คนเดียว
ค่าเยอะ
สวัสดีครับนี่พี่โอสวัสดีครับพ่อเลี้ยงสวัสดีครับ พี่เตี้ยสวัสดีครับ แล้วแจ๊คตอนเช้าไม่เข้าไปปลุกพี่ก้องวะ ก็เขาช่วยเสร็จนะครับปลุกเขาบอกให้เราไปปลุกในบ้าน เอาเลย นี่โน่ today you finish right?
Oh, driver.
Yeah.
Yeah, I got it. I got it.
Your document.
Yeah.
Yeah.
I have at home.
อ๋อโอเค
I finish, yeah.
โอเคโอเค
อันนี้คือ ความสุขเหรอ
<laughs> ก็นั่นน่ะดิ
But Michelle drive me today.
โอเค
เดี๋ยวนี้กำลังเข้า EP 1กันใช่ไหม
ใช่ไหมหรือไม่ใช่ แล้วไอ้ที่เราไปถ่ายมา 2-3 อันนั้นไม่ใช่ EP 1หรอ ทำไม ตอนนึงอยากรู้ทำไมต้องเอาอันนี้ออก EP 1ขอเหตุผลหน่อย
น่าจะมีคนอยากรู้นะว่าใน1วันอ่ะ ความสุขของบอลมันคืออะไรบ้างเงี้ย
อ๋อมันก็เรียกว่าเป็นความสุขไหมมันก็เป็นความสุขในทุกๆวันแหละเพราะมันคือกิจวัตรประจำวันที่เราทำกันอยู่แล้วเหมือนอย่างวันเนี้ยเราก็เช้าไม่ใช่เช้าดิเพราะเมาไม่ใช่เช้าดิเพราะเมาอย่างที่บอกวันไหนดื่มเยอะก็ตื่นสายหน่อยวันไหนดื่มน้อยก็ตื่นเร็วหน่อยแล้วก็อยู่บ้านแหละแล้วก็อาบน้ำเข้าออฟฟิศสโมสรที่ชลบุรีสเตเดียมแล้วก็หาอะไรกินนอนเล่นโทรศัพท์เล่นเกมดูทีวีดูหนังซีรีส์อะไรไปเรื่อยบ่ายๆก็นัดกับน้องๆกันกลุ่มที่สนิทสนิทกันไปร้านกาแฟแล้วก็มาสนามซ้อม
บอสครับศุกร์เสาร์นี่เรายังจะต้องไปอุ่นเครื่องอีกไหมครับเนี่ย
ก็อุ่นดีแต่เหลือแค่วันเดียวเราไประยองลำบากเพราะชลบุรีอ่ะมันอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มระยองมันอยู่สีแดงธรรมดาถ้าเกิดเราไปนู่นแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาข้ามจังหวัดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย มาถึงสนามเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งจะ4 โมงนิดๆก็เตรียมตัวซ้อมบอลกันอย่างเงี้ยจนซ้อมเสร็จอ่ะอยู่ทุกวันจนซ้อมเสร็จก็กลับบ้าน กล้อง แล้วไม่ไปซ้อมอ่ะ อ๋อยังไม่ถึงเวลาไม่ไปวอร์มอะไรกับเขาก่อนนะ เป็นไงฮะโคตรโคตรเก่าเลยกัปตัน แดดร้อนด้วย ตอนเย็นก็ทำกับข้าวกินกันที่บ้าน ก็แวะซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย ก็จะมีร้านประจำอยู่หน้าซอยเข้าบ้าน ก็จะเก็บตังค์กัน บางคนก็ให้สัปดาห์ละ300บางคนก็500อะไรเงี้ย ทุกคนก็แล้วแต่กินอะไรก็ได้หมด แต่กล้องมันก็แบบมาอาวุโสหน่อย มาอาวุโสสุด มันก็อยากกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย แต่อย่างวันเนี้ยเราก็เลยไม่รู้จะทำอะไร มันก็เบื่อทำทุกวัน ก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ได้ทำข้าวผัดต้มยำกินนานละกับอีกอย่างนึงคือข้าวคลุกปลา เรานึกถึงสมัยเด็กอะที่ย่าเขาคลุกให้อะแบบข้าวคลุกปลาทูทอดอย่างนั้นอะใส่น้ำปลาพริกมะนาวอะไรอย่างเงี้ยกะต้มจืดไก่สับเต้าหู้เพราะมีอิสลามอยู่ด้วยไงคนหนึ่งที่บ้าน
อันนี้เมนูอะไร
อันนี้ผักชีฝรั่งไงไว้ใส่ในข้าวผัดต้มยำไง ใส่แหวนใส่นาฬิกาใส่อะไร ทำครัวมันยังไงไม่รู้วะขอไปใส่ชุดสบายๆหน่อยได้ไหม
ได้เอาดิเอาชุดที่ใส่ประจำอ่ะ
เออเอาชุดแบบที่ใส่สบายๆอยู่บ้านนะ
เออเออ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาหั่นใหม่ ไปถอดนาฬิกาถอดแหวนด้วย
ต้องตามไปไหมเนี่ย
ดอนรอหน้าห้องก็ได้มั้ง
อ่าโอเค โอ้โหบอล
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรายการอยู่
เอาก็ชุดสบายๆชุดอยู่บ้านใส่กางเกงบอลตัวเดียว
ไม่เอา
โอเค
บอล
ก็เนี่ยก็ครูมาปิดแล้ว ไม่ได้เหรอ
ทำกับข้าว
โอเค
ไม่ได้ไปนวด
มา
ชุดเธอ
เอาก็เปลี่ยนมา2รอบแล้วว่าไม่ถูกใจเลยดีโอ้สุขของมึงหรือสุขของกูเนี่ย
เทิมเลย โอ้โห อวยมาเลยนะ
ผ่านไหมผ่านไหม โอเค แต่ทุกคนก็จะช่วยกันเข้ามาในครัวแล้วก็ไอ้คนนี้หั่นผักไอ้คนนี้ทำนู่นคนนี้ทำนี่อะไรเงี้ย อาจจะมีบางวันถ้าคนเยอะหน่อยอาจจะมีนั่งเล่นเกมกันเล่นไพ่กันอะไรอย่างเงี้ยสนุกขำๆ แล้วก็ดื่มของเราทุกวันก็อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความสุขที่แท้จริงอย่างหนึ่งนะ
สวัสดีครับ ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ ครัวของสุขศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่อะไรเนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ย เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
กินขี้มือผมกันนะครับ
ใช้มือด้วย เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยเปิดไม่ได้
อ๋อ เข้าไปกินข้าวด้วยนะ เอาไอ้เหี้ยไม่ตอบเฉย คือกูคุยกับใครวะเนี่ย <laughs> เออฮาว่ะ
อ้าวสวัสดีออฟ
สวัสดีครับ
เอาอะไรมาน่ะ
เอาขนมหวานมาส่งครับร้านหวานดีครับผม มองเห็นไหมครับ ฝากร้านด้วยนะครับสำหรับสุขศศิษย์ เพจนี้มีดีแน่นอนเรื่องการกินกองถ้าอันนี้ มันทำมาตั้งแต่ละคืนแล้ววะแต่ว่าเอานมเทนมมาให้เอานมใส่นะ
เอานี่ของผีเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ ลุมิส
ลูมิสมานี่
นี่เอานมแยกก่อนนะ
เตงกิ้วหลิมเอาตัวดัง
นี่นมใส่ได้
โอเคเอามานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ไม่ ถูกใส่ถ้วยเลย
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอันนี้มึงเอาไปกี่ถุง
นมอะ ทั้งหมดเลยแบ่งพวกตวงมาแล้ว
นี่อ๋อโอเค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 
มันแค่นะ
โอเค
เอาบอลแล้วอย่างนี้ทำกับข้าวน้องๆกินที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านพ่ออ่ะไม่ไปกินข้าวที่บ้านอ่ะ
บ้านพ่อเหรออุ้ยมันก็โหทุกอาทิตย์อยู่แล้ววันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยจะสัปดาห์ละ1วันที่แบบเราน้องๆทั้งหมดทุกคนแล้วก็พ่อเงี้ยจะทุกอาทิตย์แหละถ้าอาทิตย์ละวันหรือ2วันก็มานั่งกินกันที่บ้านพ่ออะไรเงี้ยก็อยู่บ้านประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่ใช้เวลาอยู่กับพ่อแล้วก็น้องๆนะ
ถือได้ว่าโตมากับฟุตบอลไหม
มันตั้งแต่เกิดแล้วมั้งก็ดูพ่อตั้งชื่อให้ว่าบอลอะตอนเด็กๆพ่อก็สอนเตะบอลนะมีสนามหญ้าหน้าบ้านเอางี้ดีกว่าเรารวมยอดไปบุกไปบ้านบึงเลยดีกว่าตั้งแต่แบบที่บอลอยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งกับข้าวไปที่นั่นที่บ้านบึง
งั้นเดี๋ยว EP หน้าเราไปทำอะไรเกี่ยวกับของกินบ้านบึงไหม
นี่ไงสมองแม่งแล่นนี่หว่าเนี่ยได้อีก EP แล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูว่าจะไปร้านไหนที่บ้านบึงเดี๋ยวไปหาข้อมูลมา
งั้น เทปนี้ก็ปิดแค่นี้ก่อน ไหม
ปิดแล้วใช่ปะ
ปิดเลย
มันไม่ก่อยไปไหนมันไม่มีอะไร
มาชนชน
โอเคปิดเจอกัน EP หน้าครับผม
ชน คัด
น่าจะคัดตั้งนานแล้ว เอาจริงนะแม่งบอกมานั่งคิดนะมันไม่ขำอะมัน ถามจริงแนน ไม่ใช่เราไม่ใช่ดาราใครเขาอยากจะมาดูเราวะไอ้เหี้ยใครเขาจะอยากรู้ว่าแบบ ไอ้บอลมันทำอะไรของมันว่าวันๆ อ้าว นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
คัดแล้วคัดแล้ว
คัดแล้วอ่ะ แล้วคัดแล้วถือกล้องไว้ไหมอ่ะ
บนบน บน